สำหรับสูตรวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นสูตรแบบเป็นขวดค่ะพร้อมดื่มนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ แน่นอนเลยนะคะ เห็นขวดอยู่ด้านหน้าค่ะ เห็นวัตถุดิบอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์สูตรกันอีกแล้วค่ะสำหรับสูตรวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นสูตรแบบเป็นขวดค่ะพร้อมดื่มนะคะ มีคำถามเข้ากันมาเยอะมากๆเลยค่ะ ว่าเราควรที่จะทำยังไงดีนะคะ ใช้ขวดแบบไหนดีนะคะ แล้วก็มีวัตถุดิบอะไรบ้างเนาะวันนี้นะคะ หน่อยจะทำทั้งหมด ห้า สูตรเลยค่ะก็จะทำเป็นกาแฟนะคะ ชาเขียวชาไทยนะคะ มัทฉะโกโก้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำเดี๋ยวเรามารู้จักวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ควรใช้อะไรบ้างเนาะ ตัวแรกเลยนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นกาแฟนะคะ เบอร์สี่ค่ะ Italian Roast นะคะ คั่วกลางเข้มค่ะ อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะชงเป็นน้ำกาแฟออกมานะคะ ใช้กาแฟสองช็อตเนาะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นชาไทยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะเราก็จะชงออกมาเป็นน้ำเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ วิธีการชงชาไทยค่ะ ก็สามารถดูใน YouTube ได้นะคะ เราก็จะเป็นชงเป็นน้ำชาดิบๆแบบนี้นะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะเนาะ ชาเขียวก็เช่นกันนะ ชาเขียวหน่อยก็จะชงเป็นน้ำชาแบบนี้ทิ้งไว้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นมัทฉะค่ะ แล้วก็โกโก้นะคะเนาะอ่า ทีนี้ค่ะตัวต่อไปก็จะเป็นนมสดค่ะ นี่เลยอ่ะแล้วก็จะมีนมผสมนะคะ ตัวนี้เลย นมผสมก็จะเป็นนมข้นหวานสองกระป๋องค่ะ นมข้นจืดหนึ่งกระป๋องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้สูตรใหญ่นะคะ อย่างเช่นมะลิสองกิโลค่ะ หรือว่าอโรมาหนึ่งขวดนะคะ ก็ลองไปดูในคลิปนมผสมได้นะ คุณเน่เขาก็ได้ทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเมนูแรกกันเลยนะคะ เมนูแรกนะคะหน่อยก็จะทำเป็นกาแฟพร้อมดื่มค่ะ ทีนี้กาแฟของเรานะคะ หน่อยก็จะชงมาเป็นสูตรเอสเปรสโซ่เลยค่ะ เอสเปรสโซ่ก็คือในสูตรปกติทั่วไปเลยค่ะ เราจะดึงน้ำกาแฟมาสี่ออนซ์ใช้กาแฟสองช็อตนะคะ ซึ่งหน่อยก็ได้ทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย น้ำกาแฟสี่ออนซ์ค่ะนะคะ พอเราได้มาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเพิ่มความหวานค่ะความหวานนะคะ ใช้กับสูตรปกติได้เลย นมผสมหน่อยจะใส่มาที่ หนึ่งจุดห้า ปึ๊บ หนึ่งแก้วเต็มๆเลยค่ะ เทลงไป คนๆก่อน สำหรับขวดนี้นะคะ เขาเป็นขวดแก้วแปดออนซ์นะคะ ก็เราก็เติมนมสดเข้าไปให้ครบแปดออนซ์แค่นั้นเลยค่ะ เห็นหรือเปล่า อ่า นี่เลย ง่ายมาก ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมนมสดเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ชึบ ให้พอประมาณเนาะ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเอสเพรสโซ่เย็นพร้อมดื่มนะคะ ง่ายมากๆเลย แก้วขวดแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเมนูต่อไปกันเลยนะคะ หน่อยก็จะชงชาไทยค่ะ ชาไทยใส่ขวดนะคะ น้ำชาสี่ออนค่ะ สี่ออนของหน่อยก็จะใช้เต็มแก้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีแก้วที่ มีสเกลตรงนี้อยู่แล้วค่ะ เราไม่ต้องตวงตรงนี้ก็ได้นะ ตวงตรงนี้ได้เลยนะคะ เนาะ เดี๋ยวหน่อยก็จะตวงแบบนี้ให้ก่อนนะคะ สี่ออน แล้วก็นมผสมค่ะ ใครชอบหวานน้อยนะคะ ลดหรือว่าเพิ่มนะคะ ปริมาณตัวนมผสมได้เลยนะคะ หวานน้อยหวานมาก ปึ๊บ ใส่ลงไปเลย ที่จริงแล้วค่ะ พวกนี้เขาจะอิงมาจากสูตรใส่แก้วเย็นปกตินะคะ แค่เรามาเพิ่มนมสดให้เขามีความเจือจางลงมาหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็เพิ่มนมสดไปให้ครบแปดออนเลย นมสดเขาจะอยู่ประมาณสองออนนะคะ ชาไทยพร้อมดื่มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้นี่ก็มาสองสูตรแล้วนะคะ ทำแป๊บเดียวเองนะคะอ่ะโอเคค่ะ เมนูต่อไปก็จะเป็นชาเขียวนะคะ ชาเขียวมะลินะคะ เนาะ หน่อยก็เหมือนเดิมเลยค่ะ น้ำชานะคะ สี่ออน อ่า นมผสมหนึ่งออนครึ่งค่ะ ชึบใส่ลงไปเลย ตามด้วยนมสดนะคะ นมสดของเราก็จะอยู่ประมาณสองออนครึ่งนะคะ แต่ว่าเรามีแก้วสเกลแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เราก็เติมนมสดไปให้ครบแปดออนค่ะ ปุ๊บ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชาเขียว ต่อไปก็จะเป็นโกโก้นะคะ ทีนี้ค่ะเราก็มาทำโกโก้ผสมกันไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปผสมกับเป็นขวดพร้อมดื่มนะคะ เราต้องทำโกโก้ผสมเอาไว้นะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปเอาน้ำร้อนมาสี่ออนค่ะ อ่า น้ำร้อนสี่ออนค่ะ ตามด้วยผงโกโก้หนึ่งช้อน อ่า หนึ่งช้อนพูนๆเท่ากับสิบสองกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยต้องบอกว่าโกโก้ผสมก็คือโกโก้เย็นนะคะ โกโก้เย็นที่เราเป็นสูตรของ Oriental Coffee อะค่ะ เป็นสูตรที่เราใช้แล้วก็นำมาใส่ขวดไว้ค่ะ เราก็เลยเรียกว่าผสมนะคะ เพราะว่าเราผสมหวานไว้เรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นมผสมค่ะ นมผสมสองออนนะคะ อ่า ปึ๊บ หนึ่งออน สองออน อ่า เราได้โกโก้ผสมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะตวงโกโก้ผสมนะคะ มาที่สามออนค่ะ ปึ๊บ นี่เลยค่ะ สามออน เทลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ตวงโกโก้ผสมนะคะ มาสามออนค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมนมสดค่ะ ให้ครบแปดออนนะคะ ปึ๊บ ใส่ขวดได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โกโก้พร้อมดื่ม ทีนี้เราก็เดินทางมาถึงขวดสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือมัทฉะนะคะ มัทฉะพร้อมดื่มค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ไปทำน้ำมัทฉะกันนะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็ต้องเตรียมน้ำร้อนนะคะ มาสองออนค่ะ เพื่อที่จะละลายผงมัทฉะนะคะ ผงมัทฉะสองช้อนค่ะ ไม่ต้องพูนมากนะคะ ปึ๊บ สองช้อน ช้อนขนาดไหน ต้องบอกว่าเป็นช้อนชานะคะ หรือว่าร้านเบเกอรี่ค่ะ เขาจะมีช้อนชาแบบนี้ค่ะ ขายอยู่นะคะ เราก็มาตีมัทฉะเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า เราก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะ พอได้ตามที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเติมความหวานนะคะ ความหวานหน่อยจะใช้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมค่ะ หรือว่าหนึ่งออนครึ่ง ตึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นมสดค่ะ นมสดให้ครบแปดออนเลยค่ะ นี่เลย นี่เลย พร้อมเทใส่ขวดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ทั้ง ห้า สูตรก็ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กาแฟนะคะ พร้อมดื่มค่ะ ชาไทยพร้อมดื่มนะคะ โกโก้พร้อมดื่มค่ะ แล้วก็ชาเขียวพร้อมดื่ม ชามัทฉะพร้อมดื่มนะคะ ทีนี้ค่ะ ทำออกมาแล้วปุ๊บไม่ชิมก็ไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องไปชิมกันเลย อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาชิมให้ดูนะคะว่าเขามีความหวานมากหวานน้อยแบบไหนนะคะ รสชาติจะออกมาเป็นยังไงเนาะ อ่ะ เริ่มจากกาแฟก่อนก็แล้วกันนะคะ ปึ๊บ นี่เลยพร้อมดื่มเตรียมหลอดไว้เรียบร้อยนะคะ อืม ต้องบอกว่าดื่มแบบง่ายๆเลยค่ะ เขาจะไม่ได้มีความเป็นแบบหวานมากนะคะ สูตรนี้ออกแนวเข้มๆนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าหน่อยทำเป็นเอสเพรสโซ่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะลดปริมาณกาแฟลงมาหน่อยนึงค่ะ กาแฟสองช็อตหรือว่าน้ำกาแฟสามออน กาแฟสองช็อตหรือว่าน้ำกาแฟสองออนนะคะ แบบนั้นก็จะทานง่ายขึ้นนะคะ ก็คือความเข้มเขาจะลดลงค่ะ แล้วแต่เราเลือกได้เลยค่ะว่าเราชอบระดับความเข้มแบบไหนนะคะ ส่วนความหวานค่ะ ความหวาน หนึ่งจุดห้า ออนนะคะ หน่อยคิดว่าโอเคแล้วนะคะ เขาไม่หวานโดดจนเกินไป แล้วเขาก็ไม่ได้แบบหวานน้อยจนเกินไปนะคะ อันนี้ถือว่าต้องเป็นแบบสูตรหวานปกตินะคะ ของคนทั่วไปเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปชาไทยนะคะ อืม อันนี้ดีนะ เพราะมีความแบบหอมๆ มันๆ ดื่มง่ายๆค่ะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มันแบบชิลๆอะค่ะ ดื่มง่ายๆมากเลยนะคะ ความหวานจะไม่แบบหวานโดดเกินไปค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมีความเป็นมันๆมากกว่า อาจจะมาจากนมสดนะคะ แล้วก็ ไม่ได้หวานน้อยจนเกินไปด้วยค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ใครชอบหวานๆเพิ่มหวานได้นะ หน่อยว่ามันอยู่ระดับกลางๆนะคะ แล้วก็มีความหอมของชาด้วย อืม อร่อยเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรพวกนี้ค่ะ ต้องนำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ ที่หน่อยชิมเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ แค่มาชิมเรื่องของรสชาติให้ดูเนาะ อ่ะ ต่อไปโกโก้ค่ะ ปึ๊บ โกโก้ก็คือนมโกโก้นะคะ ถ้ารสชาติออกมายังไงก็คือนมช็อกโกแลตเลยค่ะนะคะ ใครเคยกินนมช็อกโกแลตก็คือใช่เลยนะคะ เขาจะมีความแบบหวานเบาๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้แบบหวานน้อยจนเกินไปนะคะ เหมือนดื่มง่ายๆ เหมือนเรากินนมช็อกโกแลตเลยยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ อืม อร่อยอะ ถ้าแช่เย็นนะคะจะอร่อยมากนะ ลองเอาไปแช่เย็นกันก่อนนะคะ ต่อไปชาเขียว มะลินะคะ อ่าชาเขียวมะลิ อร่อยนะคะ ต้องบอกว่าชาเขียวมะลินะคะ เขาจะมีความแบบเป็นมะลิ มากๆนะคะ แล้วก็มีความหอมค่ะ ฟุ้งๆนะคะ ใครชอบบอกแนวชาเขียวมะลินะคะ หน่อยต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะ ต้องถูกใจแน่ๆเลย พอเป็นสูตรพร้อมดื่มนะคะ มันให้อีก feel นึงสำหรับแบบดูดแก้วเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้พอเราแบบได้แต่น้ำอะค่ะ มาเป็นพร้อมดื่มปุ๊บนี่ เฮ้ยมันได้อะ เออ อันนี้ดีนะคะ ปกติแล้วหน่อยก็ไม่ค่อยทานชาเขียวสักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือทานกาแฟค่ะ แล้วก็จบเลยนะคะ แล้วก็ก็มาชิมขวดสุดท้ายกันนะคะ ชาเขียวมัทฉะเนาะนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่เลย ลองดูซิว่าจะแตกต่าง จากชาเขียวมะลิยังไงเนาะ อืม ชาเขียวมัทฉะเขาจะให้อารมณ์ feel แบบมันๆนะคะ เค็มๆ หอมๆ หนักหน่วงไปทางชาเขียวชาเขียวประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่หวานมากจนเกินไป แล้วก็ไม่หวานน้อยจนเกินไปค่ะ โอเคค่ะ หน่อยก็ชิมครบมาทั้ง ห้า สูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรที่หน่อยทำนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นสูตรหวานปกติของ Oriental Coffee นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ขอให้ไปลดเพิ่มที่นมผสมค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมนมสดลงไปแทนนะคะ เนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ค่ะ หน่อยก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปทำตามกันดูค่ะ ได้ผลยังไงนะคะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปกันได้นะคะ หรือใครนะคะอยากให้หน่อยมาแชร์วิดีโอสำหรับเมนูหรือว่าอุปกรณ์เครื่องชงนะคะ เครื่องชงแบบไหนที่ทุกคนอยากจะให้หน่อยออกมารีวิวนะคะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไม่พลาดที่จะกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็ขอฝากไว้ทั้ง ห้า สูตรด้วยนะคะสำหรับพร้อมดื่มนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะสำหรับวันนี้หน่อยขอไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอตัวลาก่อนค่ะ